สวัสดีครับวัยรุ่นบ้านแพ้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวน้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าว 100% นะเป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอบ้านแพ้วแล้วนะครับนี่ครับตาบ้านแพ้วเลย อันนี้คือไม่ใช่น้ำตาลสดตาลโตนดนะแต่นี่คือน้ำตาลสดจากเกสรดอกมะพร้าวนะทุกคนนอกจาก ดื่มแล้วเนี่ยเราสามารถมาทำกาแฟได้วันนี้ผมจะมารีวิวให้กับพ่อค้ากาแฟเลยว่าตัวนี้จะมาสามารถทำเป็นตัวอเมริกาโน่มะพร้าวน้ำหอมได้นะพี่นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่า รสชาติของ น้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าวตัวเนี้ย ผสมผสานกับตัวอเมริกาโน่ของพี่เนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงครับทุกคน ก็นี่นะฮะกาแฟ
เอาไปใช้ก็จะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับ
มีกันต้องแบบเข้มข้นนิดๆออร์แกนิกด้วยนะครับ
เข้มข้นนิดๆนะฮะ ออร์แกนิกด้วยใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปัดทุเรียนอะไรส่วนครับ เราใส่อันนี้น้อยหนึง เพื่อไม่ให้เข้ม
อันนี้ผสมอะไรครับ
สมน้ำร้อนครับให้
น้ำร้อนอ๋อ
มันเจือจางกาแฟนิดนึง
ไม่งั้นกาแฟจะเข้มมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับบางคนไม่ชอบกินเข้มไงครับ
ครับ
ก็เลยเอาอ่อนนิดหนึ่งอ่ะตีให้เข้ากัน แล้วคือให้ นี่ก็ปั๊บ
นี่เราก็เติมตัวน้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าวไปแล้วนะครับทุกคน นะฮะเติมไปพอประมาณไม่ต้องเต็มแก้วนะ
ไม่ต้องเต็มครับ
ตามสูตรนะฮะไม่ต้องเต็มแก้วนะ
สองแค่พอ
ครับจากนั้นเราก็ เติมกาแฟไปด้านบนนะทุกคนก็จะได้ทั้งรสชาติกาแฟอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวน้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าวนะฮะนี่นะฮะ เสร็จสมบูรณ์ รสชาติยังไม่รู้เป็นยังไงนะแต่หน้าตาน่ากินมากครับพี่
ใครจะลองลองจิบ
ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วนะครับจาก พ่อค้ากาแฟเมืองกาญครับวันนี้เรามาเที่ยวกาญจนบุรีก็ ให้พี่ฝากร้านนะฮะ ขายอยู่ที่ไหนบ้างครับ
จริงก็จะไม่ค่อยมีหน้าร้านไงถ้าไม่มีงานก็จะอยู่ข้างถนน แต่ไม่ได้เน้นขายกาแฟจะเน้นแค่แลกเปลี่ยนความรู้กันมากกว่า
ครับผม
ใช่เพราะกับ
วันนี้โอกาสดีเรามาเจอพี่เนาะ
ใช่ครับ
บอกพี่ ลองทำอเมริกาโน่หน่อยผมมีน้ำมะพร้าวมาให้
ไปจัดให้ครับ
จัดให้ครับผมรสชาติเนี่ยก็เดี๋ยวผมอาจจะให้ คนต่างพื้นที่บ้านแพ้วชิมดีกว่าเป็นพ่อค้ากาแฟ จะได้พี่ได้รู้สึกรสชาติเพราะเรากินตั้งแต่เด็กแล้วตัวเนี้ยอยากให้คนต่างถิ่นได้ชิมทำเองชิมเองนะฮะ
ลองดู
ทำเองกินเอง ไม่อร่อยโทษใครไม่ได้
ต้อง
<laughs> เดี๋ยวพี่พูดถึงรสชาติหน่อย
โดยรวมก็โอเคนะครับ แต่ถ้าอยู่กับคนที่ชอบกินว่าจะกินเข้มหรือไม่เข้มแค่นั้นเองกาแฟ
คือการที่เราจะไปผสมผสานนะเราขึ้นอยู่กับตัวกาแฟใช่ไหมพี่ว่าเราอยากจะเอาเข้มมาก
ใช่ เข้มน้อย
เข้มน้อยอะไรปานกลางได้คนชอบแต่เราใช้ตัว
ใช่ครับ
น้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าวเนี่ยตัวนี้เข้ามา cover ใน ตัวน้ำกาแฟว่าจะให้มันกลมกล่อมหรือเข้มข้นแค่ไหนใช่ไหมพี่
ต้องครับ
นะครับผม ก็เมนูง่ายๆนะครับทุกคนอเมริกาโน่น้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าวนะครับตาบ้านแพ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ที่ inbox เพจวัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับ เรามีจำหน่ายจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมีอย. 100%ครับออร์แกนิก 100%นะครับไม่ผสมนะครับเป็นจากน้ำตาลสดจากเกสรมะพร้าว 100%นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจวัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับทักแชท inbox ได้เลยนะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่ครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับเพราะใครอยากกินกาแฟสดในกาญนะครับ ไปเจอกับพี่ได้นะครับ ที่สนามกีฬากาญจนบุรีในงานกีฬาแห่งชาติตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับพี่
ในกำหนดการมันเริ่ม14ถึง29 สิ
โอ้ 14 29นะครับ ใครอยากลองกินอเมริกาโน่มะพร้าว
ครับ
อเมริกาโน่ต่างๆ เลยทุกเมนูเกี่ยวกับกาแฟสดในกาญนะ ไปเจอกับ พี่เขาได้นะครับ ที่สนามกีบบัวนะครับ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผมจะไปอีกร้านหนึ่งนะถ้ามาเมืองกาญวันศุกร์ตกวันศุกร์เนาะ
ครับผม
ที่วัดเหนือ
วัดเหนือครับ
สนามสุขสุขใจเขาเรียกตลาดสุขสุขใจ
ตลาดสุขใจริมน้ำครับผม
ริมน้ำจะมีหมูจุ่มพม่า
อ๋อหมูจุ่มพม่าด้วยนะครับ
ครับ
ใครที่ไม่เคยกินหมูจุ่มพม่านะครับคลิปนี้นะครับ ขอฝากหมูจุ่มพม่าไว้ด้วยนะครับ
ไม่ถ้าเจอโต๊ะตรงนี้ร้าน
นี่รถลำนี้เลยนะครับ
แต่เร็วๆเนี่ยนะครับ25เนี่ย25ถึง28 ที่
ครับ
มีงานที่โรงงานกระดาษ
อ๋อ
3 วัน
ครับ
นั่นออกไปออกบูธเสื้อ
โอเคครับผม